ภูมิประเทศของชาติไทยเนี่ย มันเป็นแหล่งสร้างเงินได้อย่างดิบอย่างดี บ่จำเป็นต้องไปให้เขาเช่าฮอดเก้าสิบปี มันก็มีเงินมาหมุนให้พวกนักการเมืองผานเล่นๆได้ตั้งบักหลายอีกต่างหาก โดยเฉพาะการขุดคลองเชื่อมต่อระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทยเนี่ย ช่องแคบระหว่างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปหาชุมพรเนี่ย มองเนี่ยมองที่สามารถผลิตเม็ดเงินเข้าประเทศได้มหาศาล ถ้าเมื่อนี้เขาสามารถขุดให้ทะเลมันเชื่อมต่อกัน อยู่ระหว่างช่องแคบมองนี้ได้ มันก็สิมีเงินเข้ามาพัฒนาประเทศชาติได้อีกบักหลาย โดยการเก็บค่าผ่านทาง มันก็คล้ายๆทางด่วนล่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากย่างอ้อมไปไกลดอก การที่สิขนส่งสินค้าจากทะเลอันดามันข้ามมาหาอ่าวไทยเนี่ย มันต้องแล่นอ้อมไปฮอดทะเลจีนใต้พุ่นล่ะ ไปทางมาเลเซียพุ่นล่ะ แล้วก็โวกกลับขึ้นมาหาอ่าวไทย แล้วก็ส่งสินค้าไปกัมพูชาจังเสีย มันอ้อมไกลคือหยังตัวซุ้มขนส่งทางทะเลน่ะ แต่ถ้ามื้อนี้เฮาขุดคลองตัดช่วงระหว่างประจวบคีรีขันธ์กับชุมพรได้เนี่ย เฮาก็เก็บค่าผ่านทางอยู่หม้องนี้ ประเทศใดเว้านำเฮาบ่ดีนั่นน่ะ เฮาก็บ่ต้องไปสะอ่อนมัน การขุดคลองเชื่อมต่อกัน เพื่อเป็นทางผ่านเรือขนส่งสินค้านี่ ข้อดีข้อที่หนึ่งพี่น้อง เฮาสามารถเก็บภาษีค่าผ่านทาง แล้วก็นำเงินภาษีนั้นมาบริหารประเทศได้อีกต่างหาก ข้อดีข้อที่สองพี่น้อง ประเทศต่างๆใช้เรือขนส่งสินค้า เพื่อไปค้าขายระหว่างประเทศกัน ถ้าหากมันมีทางลัดจังซี่ ผู้ใดเขาก็อยากผ่านอยู่แล้วล่ะเส้นทางจังซี่ เพราะว่ามันประหยัดต้นทุนเขา แล้วมันก็ขนสินค้าไปฮอดจุดหมายได้เร็วขึ้น จากทะเลอันดามันไปอ่าวไทย จากอ่าวไทยมาอันดามันจังซี่แล่นจากสองชั่วโมงนี่ให้มันสอดทะลุกันปัดปัดคุณเพียง การที่สิเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ย มันเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เฮาสิสามารถต่อรองผลประโยชน์การค้าขายระหว่างประเทศได้ ประเทศใด ที่มันเสียงแข็งมันเก่ง เฮาก็บ่ให้มันผ่านเส้นทางเดินเรือทางนี้ นี่ละเขาเอิ้นว่าอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจนั่นน่ะ บ่แม่นพากันกู้เงินมาแล้วซื้อเรือดำน้ำมาไว้ให้ต่างประเทศเขาเกรงใจ แล้วก็บอกประชาชน ให้ซอยๆกัน เสียภาษีเพื่อให้ประเทศชาติมันไปรอด สิขึ้นไปเป็นผู้นำคนนั่นน่ะ ฮู้จักคิดแหน่จักหน่อย บ่แม่นโง่ดักดาน แล้วก็หยาบมึนตาใสๆ ว้าย สแม่นนายหลายคักซะ ไอ้พวกสมองซ้ำนอแตดเอ้ย ไปปกครองประเทศได้จังไหนวะ